กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกมดาบพิฆาตอสูรกับผม NT Channel นะครับก็เพื่อนๆน่าจะรู้อยู่แล้วแหละนะครับผมว่าหน้าตาตัวละครเนี่ยไม่เปลี่ยนครับก็คือพวกทันจิโร่เนซึโกะนะครับผมเซนอิสึนะฮะก็จะเป็นตัวละครจากดาบพิฆาตอสูรนั่นแหละนะครับแต่เกมนี้เป็นเกมใหม่อีกแล้วครับผมที่ผมได้ไปเจอมานั่นเองนะครับถ้าใครอยากจะโหลดมาเล่นนะครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์โหลดมาให้ละกันนะครับสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะมีทั้ง Android แล้วก็ iOS นะครับรวมถึงวิธีการโหลดก็โหลดง่ายด้วยนะครับผมกดแค่ลิงก์โหลดเราแล้วก็สามารถกดโหลดได้แล้วรวมถึงวิธีสมัครก็ง่ายเหมือนกันนะครับไม่ต้องใช้บัตรประชาชนจีนแต่อย่างใดเลยนะครับเพียงแค่เพื่อนๆนะฮะใช้อีเมลของเพื่อนๆในการสมัครแล้วก็รหัสนะครับผมที่เราสร้างขึ้นมาแค่นั้นก็สามารถเล่นเกมนี้ได้แล้วครับผมเห็นไหมง่ายดายเชียวนะครับผมโอ้โหก็เหมือนเป็นมหากาพย์ใหม่อีกหนึ่งเกมเลยละกันนะครับผมที่ผมน่าจะทำละกันนะครับถ้าใครอยากเห็นผมทำนะฮะก็ช่วยคอมเมนต์แล้วก็ช่วยกันกดไลค์หน่อยละกันนะครับผมเพราะว่าตอนนี้เนี่ยผมไปเจอแพ็กเกจหนึ่งมานะครับผมก็จะมีสำหรับในเรื่องของแจก skin เนซึโกะด้วยนะครับผมไม่ได้แจกต้องบอกว่าเติมเงินละกันนะครับผมนี่เลยนะฮะซึ่งถ้ามีคนอยากดูอีกหลายๆ EP นะครับผมอาจจะจัดแพ็คนี้แล้วก็จัด skin เนซึโกะก็ได้ละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็คล้ายๆกับหลายๆเกมที่เราผ่านมานะครับผมก็จะมีตัวละครจากเรื่องดาบพิฆาตอสูรเยอะแยะมากมายนะผมตัวละครก็จะมีให้เราสามารถอัปเกรดในเรื่องของเลเวลได้นะครับผมรวมถึงก็จะมีใส่อุปกรณ์ได้ด้วยและฟังก์ชันต่างๆก็ยังไม่ปลดล็อกนะครับผมเพราะว่าณตอนนี้เนี่ยผมเพิ่งโหลดมาเล่นเลยนะครับณตอนนี้อยู่ที่เลเวล22นะครับค่าพลังอยู่ที่ 36,000 เองคือน้อยมากๆนะซึ่งเดี๋ยวผมลองไปเล่นในด่านให้ดูละกันนะครับผมว่าด่านเนี่ยจะเป็นอารมณ์ประมาณไหนละกันนะฮะพอเราเข้ามาสู่ด่านนะครับผมตัวละครของเรานะครับผมสามารถใส่ตัวละครได้ทั้งหมด 5 ตัวละครนะครับผมเห็นไหมประมาณนี้เลยละกันนะครับและตัวละครเนี่ยก็จะมีในเรื่องของธาตุนั้นๆด้วยละกันนะครับผมแต่ไม่ขออนุญาตเจาะลึกมากมายหรอกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจไปเจาะลึกใน EP อื่นละกันนะครับแต่ถ้าใครเคยเล่นเกมนี้แล้วเนี่ยอารมณ์ก็จะเหมือนกับเกมเดิมของเราแหละนะครับผมแต่แค่เปลี่ยน สำหรับในเรื่องโหมดบางโหมดนิดหน่อยนะครับผมนี่นะฮะเริ่มเกมมาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเป็นการตะลุมบอลนะครับเราสามารถกด auto skill ได้ด้วยนะครับอย่างเช่นผมกด auto skill ไปนะครับผมเดี๋ยวรอดูเลยละกันนะฮะอย่างเช่นตัวละครเราใช้ skill ไปเป็นการกินอสูรครับโอ้โหดูดิโคตรเท่นะครับผมอันนี้ผมชอบเกมนี้ตรงที่มี cutscene แบบนี้นะครับเกมไหนที่ไม่มี cutscene นี่ผมจะไม่ชอบนะอย่างน้อยก็ขอมีลูกเล่น skill หน่อยละกันเนี่ยแบบเนี้ยดิโอ้โหโชว์ skill กันตะดำตันโบะนะครับผมแล้วก็ชิโนบุสับไปหายไปเลยโอ้โห อารมณ์ประมาณนี้เนี่ยผมพอจบเกมมาเราก็สามารถดูได้ว่าใครทำ damage ไปเท่าไหร่ละกันนะครับผมซึ่งการต่อสู้เนี่ยก็จะเป็นแนว turn-based อารมณ์ประมาณนี้เลยละกันนะครับผมเห็นไหมก็จะแบบจะมีการเปิดโชว์นะผมว่าแบบตึ๊บตับตึ๊บตับต่อสู้กันไปต่อสู้กันมานะผมเราใช้ skill ได้ก็จะใช้เลยเห็นไหมสับไปครับผมเห็นไหมเราเปิด skill ดูละกันจะได้สวยๆไปครับผมเนสโกะทำการสับไปก่อนหนึ่งทีแล้วก็ทำการกินอสูรอีกแล้วครับผมเป็นการใช้พลังนะฮะงำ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  เห็นไหมฮะอารมณ์ประมาณนี้เลยแล้ว แล้วชินบุก็สับไปครับผมนี่เป็นไงโอ้โหการต่อสู้แบบใหม่ฮะ <laughs> แบบเดินตีอันนี้ถือว่าเฟี้ยวอยู่นะเป็นการเดินตีให้ผมแล้วฉากก็จะสับไปเรื่อยๆแล้วกันนะฮะโอเคอันนี้ก็ด่านประมาณนี้แล้วกันนะโอเคครับผมเดี๋ยวผมพาไปดูกิจกรรมภายในเกมแล้วกันนะครับกิจกรรมภายในเกมเนี่ยก็มีเยอะพอสมควรนะสำหรับผู้เล่นมือใหม่นะครับก็อย่างแรกเลยละกันคือการที่ถ้าเรานะครับผมปลดล็อกด่านไปตามที่มันกำหนดในผม4บทที่4-15นะครับผมเราก็จะสามารถเลือกได้1อันนั่นเองนะครับอย่างเช่นเดี๋ยวผมเปิดแม่มดก่อนแล้วกันนะฮะโอเคสุ่มแม่มดซึ่งเราสามารถเลือกได้นะครับว่าเราจะเลือกอะไรนะครับเลือกได้แค่อย่างเดียวเท่านั้นนะก็คือได้ตัวละคร SSR ฟรีเป็น1ตัวละครเลยละกันนะครับผมสำหรับเกมนี้ก็ถือว่าแจกหนักพอสมควรนะฮะ รวมถึงก็จะมีการ summon ตัวละครถึง3แบบเลยละกันนะครับผมเห็นปะก็จะมีในการใช้ตั๋วสุ่มง่อยๆนะครับแล้วก็ใช้ตั๋วสุ่มธรรมดารวมถึงใช้ตั๋วสุ่มแบบตามธาตุนั้นๆนะกันนะครับผมเห็นไหมก็จะมีประมาณนี้เลยละกันและอีเวนท์ที่เหมาะสำหรับมือใหม่นี่ก็เยอะมากๆครับผมไม่ว่าจะเป็นกิจกรรมของในเรื่องเซิร์ฟเปิดใหม่หรือว่า New Server นั่นเองนะครับก็จะมีการแจกของรางวัลตรงนี้ที่ถ้าเราเก็บรวบรวมมาเนี่ยเราสามารถมาสุ่มตรงนี้ได้นะครับซึ่งรางวัลสูงสุดเนี่ยคือดูทุกคนดูแจกตัวละครคือเยอะมากๆนะผมเราสามารถเลือกได้เลยละกันนะครับผมก็มีแต่ตัวละครเท่ๆทั้งนั้นเลยละกันเนาะอันนี้ก็จะเป็นกิจกรรมแรกนะครับถึงกิจกรรมที่2ผมที่ผมชอบเลยนะครับนี่เลยครับผมเป็นการสุ่มตัวละคร limited นะครับผมเห็นไหมเขาบอกไว้เลยว่า limited นะฮะนี่เลยนะครับก็จะมีตัวละครเยอะแยะมากมายผมไม่ว่าจะเป็นกิยูนะครับผมหรือว่าเซนอิสึเนซึโกะอีกร่างหนึ่งนะครับผมเห็นไหมก็จะมีให้เราเลือกเยอะแยะนะครับหรือว่าเจ้ารุยก็มีนะแต่อย่างเช่นถ้าเรายังรู้สึกว่าเอ้ยตัวนี้มันเก่งจริงหรือเปล่าวะ skill มันทำอะไรได้วะเพื่อนๆก็สามารถกดดู skill ของตัวละครนั้นๆได้ด้วยนะครับผมแล้วก็ดูได้ด้วยนะครับว่าตัวละครนั้นเนี่ยมี skill อะไรบ้างอย่างเช่นผมลองดูครับว่าเซนอิสึเนี่ยเท่แค่ไหนลองดูครับ เป็นการสับไปก่อนครับก็สับปรัสนีครับติด stun ด้วยนะผม skill เมื่อกี้นะผมมีติด stun ด้วยนะครับแล้วก็มี buff damage ให้กับตัวเองได้ด้วยนะฮะ เดี๋ยวผมขออนุญาตรอดูก่อนแล้วกันนะครับว่าถ้าเก็บ ulti จิมเนี่ยจะเป็นยังไงนะกันนะครับผม damage และ skill จะเท่แค่ไหนเนี่ยผมเป็นปานแสงครับผมโอ้โหเป็นไงโอ้โหทำ damage AOE ผม damage หมู่ละกันนะครับผมอ๋อประมาณนี้ละกันนะฮะสำหรับเจ้าเซนอิสึเนาะซึ่งตัวละครเกมนี้นี่ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับผมถ้าอยากดูตัวละครนี่เดี๋ยวผมเปิดดูเลยละกันนะครับเริ่มที่อันแรกเลยละกันตัวละครธาตุลุงนะครับก็จะเป็นนี่ฮะตัวละครที่เราน่าจะรู้จักกันดีทันจิโร่นะผมร่างอสูรละกันนะฮะ และอย่างต่อไปคือภาคอสูรนะผมก็จะมีพวกตัวรถไฟนะครับผมหรือว่าดาคินะครับนี่ครับมาไม่ต้องรอเลยครับเพื่อนๆเกมนี้มีให้เลยนะครับไม่จำเป็นต้องรออัปเดตแต่อย่างใดนะครับผมมูซันนะฮะ โอ้โหมาเลยนะครับมาตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับแล้วก็จะมีอสูรที่ตามมาเยอะแยะมากมายนะฮะ รวมถึงท่าสีม่วงนะครับผมก็จะมีจากพวกกิยูอุ้ยโอ้โหเยอะเหมือนกันเนี่ยตัวละครหัวหน้าหน่วยนะครับเยอะเลยนะครับผมเนี่ยไม่ว่าจะเป็นซุนซุยนะครับผมเคียวจูโร่นะครับผมชิโนบุนะมิซึริกิยูนะครับผมเยอะจริงๆนะฮะ แล้วก็จะมีตรงนี้ด้วยนะผมอันนี้ใครวะ อันนี้คือพ่อของเคียวจูโร่ป่ะ อันนี้ผมไม่ชัวร์เหมือนกันนะครับผมหน้าคล้ายๆกันนะ แล้วก็มีพี่สาวด้วยครับผม อันนี้เป็นพี่สาวของชิโนบุนะฮะ โอ้โห ตัวละครเยอะมากครับผม เอารวมแบบหลายตัวละครมากๆ อุ้ย แล้วก็มีอาจารย์ของเซนิสึด้วยครับ ชีดโคตรโหด โอ้เท่ไปเลยอะดูดิ เฟี้ยวจัดนะฮะ อุ้ย แล้วก็มีนี่ด้วยครับผม เป็นเพื่อนของตัวละครเซนิสึใช่ไหม ถ้าจำไม่ผิดในช่วงแรกนะครับผม ถ้าพูดตามตรงนะฮะ ผมก็จำชื่อไม่ค่อยได้เหมือนกัน แล้วก็จะมีสีน้ำนะครับผม แล้วก็จะมีตัวละครตัวนี้ด้วย โอ้โห น่ารักจริงนะฮะ ตัวละครตัวนี้ โอ้โห มาในรูปแบบที่แบบว่ายังไม่เป็นอสูรนะครับ ยังเป็นแบบแนวน่ารักอยู่ ซึ่งตัวละครก็น่าจะมีประมาณนี้เลยละกันนะครับผมถือว่าเยอะมากๆนะฮะ แต่ก่อนที่จะจากกันไปเดี๋ยวเรามาสุ่มกาชากันดีกว่าทุกคน อย่างที่บอกไปเลยละกันนะครับ ถ้าใครอยากเห็นเกมนี้อีกนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์มาได้ละกันนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะมาจัดทำให้ละกันเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาเริ่มสุ่มกันเลยละกันนะครับ มีตัวอยู่ 37 ใบเนี่ยผมน่าจะสุ่มแบบขำๆละกัน ขอ SSR สัก1ตัวละครละกันนะฮะ ประเดิมไปก่อนเลยละกัน1ทีครับผม ไวเหมือนโกหกเลยวะทำไมมันไวจังการสุ่มแบบนี้ มาครับผมอ๋อเป็นการชักดาบครับผม แล้วก็มีแสงออกมานี่สีทองนะครับ ตัวละครหรือเปล่า โอ้ตัวละครซากอนจิมาครับผม อันนี้คือระดับ SSR นะครับผม DPS นะครับผมนี่ครับผมมีบอกด้วยนะฮะ โอเค ได้ SSR มา1ตัวละครเอ้ยถือว่าออกง่ายนะเนี่ย ออกง่ายไปเปล่าน้อง น้องชาย อะไรเนี่ยมันจะออกง่ายเปล่าเนี่ย อ๋อ มันเราสามารถกดทีละใบด้วยก็ได้นะครับผม อย่างเช่นตรงนี้นะครับ เราสามารถมานั่งลุ้นก็ได้เหมือนกันนะครับ แบบนี้คือไม่มี spoil นะ ว่าเราจะได้ SSR หรือเปล่า อ๋อ โอเค โอเค ประมาณนี้ครับผม โอเค แล้วก็ไม่ได้เลย ได้สีม่วงมา1 โอ้โห โคตรเกลือ ทำไมเซนิสึร่างนี้มันเป็นร่างแบบไอ้นี่จังวะเนี่ยทุกคน อนาคตจะจัดเลยนะครับผม มา ไม่สนใจเราไปต่อเลยครับผม แล้วเราขออนุญาตกดแบบทีเดียวเลยครับ เป็นการชักดาบครับผม ฟับ ฟึบ ฟึบ ไปสีทองอีกแล้ว นี่คือ SSR ครับเนี่ย เฮ้ย เอาดี อันนี้คือออกเลยเหรอ เฮ้ย ถือว่าต้องสุ่มทีเดียววะเนี่ย <laughs> ได้ SSR โคตรง่ายเลย คือ SSR โปเนี่ยเริ่มคาใจแล้วนะ มันออกง่ายจังวะ เริ่มสงสัยแล้วนี่เริ่มสงสัยจริงแล้วนะฮะ โอเคครับผมการสุ่มก็จะเป็นประมาณนี้เลยละกันนะครับผมถ้าใครอยากเล่นสำหรับมหากาพย์สำหรับในเรื่องของดาบพิฆาตอสูรก็สามารถโหลดมาเล่นกันได้ละกันสำหรับเกมนี้ละกันนะครับโอ้โหเกมดาบพิฆาตอสูรนี่ต้องยกให้เขาจริงๆนะครับผมคือมีออกมาเยอะมากๆจริงๆนะโอเคผมถ้าชอบใจอย่าลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้คนทำคลิปเยอะมากเลยละกันนะครับผมคลิปวิดีโอหน้าจะเป็นอะไรอีกก็รอติดตามเลยละกันบ๊ายบายครับ
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.